ขอบบุญขอบคุณเนาะ อ้าย ได้ของฝากมา ตลอดเอ้พี่น้อง หนูแดดเดียววะ แซ่บอีหลี ผู้ใดบ่เคยกินจะกินนะพี่น้อง มันสิแซ่บ สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วพี่น้องครับ อ้ายแหบแซ่บมั่วมาแล้วครับผม มื้อนี้มาพ้อพี่น้องตอนค่ำๆหลังเลิกงานคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ มื้อนี้เป็นเมนูเด็ดเลยพี่น้อง มื้อนี้อ้ายแหบได้ นี่ครับ นี่ ทอดหนูนาครับ ทอดหนูนาแดดเดียว ทอดหนูนาแดดเดียว มีตัวพอดี แต่บ่ตัวบ่ใหญ่ แถวบ้านผมเอิ้นหนูท้องขาวนะพี่น้องเนาะ หนูนา หนูนาน้อย แล้วก็ได้ตำบักหุ่งเม็ดเผ็ดสูตรตากล้องคือเก่าล่ะพี่น้อง ผักแกล้มก็สิมีมะระครับ มีมะระขมบ่พอ ยังมีใบมะระอีกพี่น้อง ผักไซหรือผักไซเนี่ย บ้านเฮาสิเอิ้นผักไซนะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีผักกาดขาว อ่ะ พี่น้อง บ่ต้องเว้าหลายดอก หิวข้าวแล้ว มันสิอิ่มก่อนนะพี่น้องเนาะ มา จัดเลยครับ ข้าวเหนียวเป็นแบบห่อนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่มีเวลานึ่ง หัวก็เลิกงานพี่น้อง มา จัดโลดครับ เว้าหลายมันสิอิ่มก่อนล่ะ แซ่บพี่น้อง แซ่บ มาพี่น้องมา กรอบคักพี่น้อง ฟังเสียงโลด ว่าบ่กรอบ เห็นบ่ กรอบพี่น้อง ทอดแบบกรอบๆไปเลย สดเอาเลยพี่น้อง บ่สะใจ ขมบ่พอ ขอบบุญขอบคุณเนาะ อ้าย ได้ของฝากมา ตลอดเอ้พี่น้อง หมูแดดเดียววะ แซ่บอีหลี ผู้ใดบ่เคยกินจะกินนะพี่น้อง มันสิแซ่บ ตำบักหุ่งกับเผ็ดครับพี่น้อง อ่ะ ไปเดี๋ยว ทำไปพี่น้อง เนี่ยฟดออกไปเนี่ย เด็ดคักดีอะ คุยตำหุ่งครับแม่ ผมพัก ผมดื่มกันพี่น้อง ผมอำลำดีครับพี่น้องเอ้ย บอกได้คำเดียวพี่น้องว่าแซ่บ ของเพื่อนสองพี่น้อง ยอดเลย ตัวนี้พี่น้อง ตำเปี้ย กันสนุก เหงื่อแตกแล้วพี่น้อง ขมพอ ผู้ใดเขาเบิ่งแล้วก็อย่าลืม กดติดตามให้ด้วยพี่น้องนะ เป็นกำลังใจให้นะ ตำเยอะ บ่ได้กินโดนเติบเลยพี่น้อง เมนูเนี่ย มือหมดตายไป บ่ได้กินโดนเติบเลยพี่น้อง เมนูนี่ ตั้งแต่มาเฮ็ดงานกรุงเทพฯเนาะพี่น้อง ตั้งแต่มาเป็นบ่าวโรงงานมาแล้วไป บ่ได้กินจักเทื่อ สมัยอยู่บ้านก็ว่าผมผู้หนึ่งแหละ นายพราน นอนหลักกินอยู่บ้านไปละ มึงตัวนี้พี่น้อง ครับ ทำเป๊ะเข้าไป พี่น้อง ขมตื่มกัน จ้องกูไม่ลงมา กรอบครับ ผมก็ว่าเข้าใจนะเราไม่เลยไม่จะเผ็ดกับเผ็ด ตำบักหุ่งหรือตำบักพริกกับไปยัก แต่ว่าก็แซ่บดีมั้ง เบิดอะไรพี่น้อง เอา คลิปนี้ก็แซ่บอีหลีพี่น้อง เด็ดคักเมนูนี่ เอา สุดท้ายนี่ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ก่อนนะพี่น้องนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งนะพี่น้องนะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากอ้ายแหบนะพี่น้องเนาะ เอา คลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ